เราจะพาใบบุญมาแต่งหญิงครั้งแรก เอ้ย โอ้ ใครอยู่ในกล้องน่ะ ใช่ใบบุญไหม ฮัลโหล สบายดี สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาใบบุญมาแต่งหญิงครั้งแรก แต่งให้แล้วนะ แต่งให้ใบบุญไปแล้ว แต่งหญิงครั้งแรกของใบบุญ พ่อเป็นแมว ใบบุญเป็น ใบบุญ ใบบุญน่ารักจังเลย ใบบุญดูสิใครอยู่ในกล้องน่ะ ใบบุญ ใบบุญ ใบบุญน่ารักจังเลย เอาใบบุญมาดู มาดูตัวเองในกล้องนี้มา มา มาดูตัวเองในกล้องนี้มา มา มา ทุกคน คือกระจกอะใบบุญทำแตกแล้ว มา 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 เบิ่งดู ไผอยู่ในกล้องนี่นะ มาเบิ่งพี้ ไผอยู่ในกล้องนี่ อ้าย ใบบุญ โอ้ย อาย อายกล้องบ่ อายกล้องบ่ โอ้ ใครอยู่ในกล้องน่ะ ใช่ใบบุญไหม หรือว่ามีสาวๆ อยู่ในกล้อง โอ้ ดูใหญ่เลย โอ้ ดูใหญ่เลย ดูสิ ว่ามันไผนี่ ไผอยู่ในกล้องนี่นะ ฮะ เฮ้ย แม่นใบบุญบ่ แม่นบ่ ใช่ใบบุญไหม โอ้ย ใบบุญน่ารักจังเลย ใบบุญก็น่ารักนะเนี่ย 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 ใช่ใบบุญไหม จ้า มาจ้า จริงจ้า มาจ้า จริงจ้า โอ้ย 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 โอ้ โอ้ อยู่ดี เอาไว้ใบบุญ เอาไว้ มา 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 บ่มีขนม ไม่มีขนม <laughs> มันจะกินอะไร แม่นใบบุญบ่หั่นนะ <laughs> ใบบุญทำไมสวยจังวันนี้ ฮะ มา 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 อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที สุดท้ายแล้วฉันเองมีความหมาย ใครว่าอยู่ในกล้อง ทุกคน ลิปสติกนี่เป็นลิปสติกของแม่ป้าที่ขายเครื่องอยู่ในบ่อแร่นี่เนาะ แล้วเพิ่นให้ยืมมา มาแกล้งใบบุญ <laughs> แล้วเราก็มาทำการแกล้งใบบุญ มาใบบุญมา มาพี่ มาพี่ มาบ๊ายบาย FC ก่อน บ๊ายบาย FC ก่อน บ๊ายบาย FC บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ใบบุญเด้อ บ๊ายบาย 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 จุ๊บก่อน มาจุ๊บ มาจุ๊บ มาจุ๊บก่อน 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 มาจุ๊บใบบุญก่อน บ๊ายบาย